ครับ เราจะมาตกปลากายกันนะครับ คลิปนี้ ฝาก FC ติดตามผลงานด้วยนะครับ ส่วนเหยื่อส่วนอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามในคลิปกันนะครับ ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนนะครับผมตอนนี้ เวลาสายแล้วนะครับผมโอเคครับ วิธีการตกปลากายนะครับผมเคยทำคลิปไว้ที่ EP 2 นะครับ ฝาก FC ไปติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ น่าจะมีผลงานครับเดี๋ยวจะพยายามหาผลงานสวยๆไปฝาก FC กันนะครับ นี่ขอบคุณครับ กินอยู่ดิ
วัดเบิด
อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ คือส่งบ่คือปลาไก่ปะ
คือตัว
ปลาควากระโดดดิ ส่งสูนักๆไหม เนี่ยใต้หัวแล้ว ใต้หัวงึกๆๆแล้วหูแล้วว่าเป็นปลาข้อแท้ละ ปลาข้อนี่คือแบนแท้
อันยังจะถามเนาะ ตัวน้อยสุดที่นี่เท่าไหร่
เออ
ก็มีแต่เจ้าละได้โลเดียว ตัวนั้นละได้โล โอ้บอกแล้วบอกว่าเฮ็ดยาวๆว่ะ ว่าอยากกลับหน้า
คันเบ็ดใหม่นะครับผมนี่ครับ เตรียมแล้วครับวันนี้ออกหมายวันแรกนะครับ เทียดขั้นบ่
เนี่ย ไปเกาะอีหยังบัดนี้
เอายกเลยยกเลยเกาะถึกแล้ว แก้วครับ คันใหม่นะครับ คันอบูคาเชียนะครับผม นี่ครับ คันสวยๆครับงัดปลาเด้งๆเลยนะครับผมกับปลากายไซส์2นะครับ โอเคครับ มา
ไปอยู่ไปอยู่
ไปอยู่ใส่
พูนกลางงามพุ่นน่ะ
สายคือบริเรียนแล้ว
ไปอยู่หั่นน่ะตึงแล้วตึงเอารถ
บ่มี โอ้ยต่ำบ่วัดรถเว้ย เครื่องโตคือกันเด้ ลืมบอก
อยู่วะ
อู้
ดูสายที่
เบาได้เบา คล้องแขนเนี่ยคล้องแขนเนี่ย อู้บินคักแกวะ
กินเยอะดิ
มาไอ้ตั้มมาอยู่ฝั่งขวาไอ้ตั้มมาอยู่ฝั่งขวาปลาที่เขาเหอะ ข้างขวามีเหอะ
โอ้โหเทียนขึ้น
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเขาไปใช่แล้ว
พี่ เดี๋ยวให้มันเบิดกัน เขาเลิกอยู่แล้ว เงี้ยกว่ากันบ่ เงี้ยกว่าอยู่ ไป มันวัดตอนผมวัดที่แรกมันบ่ถึงตัวปลาผมตีไปพี่ ปลามันแล่นมาพี่เด้มันมาโดดด้วยพี่เห็นบ่หัน
มันสิเศร้าเรียนกัน
วัดครับอยู่อีกแล้วครับ อยู่อีกแล้วครับ ไอ้ตั้มออกอย่างเดียวเลยไอ้ตั้มไปยังมา ไอ้ตั้ม ออกอย่างเดียวเลยวะ ไปโดดอยู่สะพานพุ่นวะ อู้งัดบ่ขึ้นเลยวะ เผลอไปแป๊บเดียวนึง โอ้ โอ้หนักคัก ขึ้นมาแล้วมีเสีย เบาๆก่อนเนาะ โดดแล้วไปโดดอยู่ไกลๆพุ่นโดดอยู่ใต้สะพานพุ่นนะ เก็บขั้นนี้เห็นไหม ของกัน ของอีอู้ ซับตัวเลยเด้อซับตัวเลยเด้อยุงแล้ว เดี๋ยว โอ้ ไม่ยุงวะ เรียบร้อยครับ ไซส์7บวกครับ
ไม่อยู่ไหม
ฮะ
ฉันเวียดเลย
นะ คันใหม่ครับ คันใหม่ คันอบูกาเซียครับ ไซส์เท่าไหร่ครับตัวนี้ น่าจะมี 7 บวกครับ สันหนาดิ เบิ่งดีๆ เด้อ
ตัวเดียว
สำเร็จแล้วเว้ย ดูครับ ดูไซส์ครับ ดูสันหนาครับ โอ้ โดนแล้วครับผม โอ้ บินแล้วครับ คือมาทางพี้ปะ โอ้ บินอีกแล้วครับ โอ้ ไอ้ตั้มสงสัยไก่อันเด แต่กวางก็มาอยู่ข้างเทิงตัว งัดเบาๆ งัดเบาๆ เห็นโตมันแล้ว คิปเปอร์เด้ โอ้ ไซส์สวยเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว